สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเขานะครับ กับสวนเกษตรนักรบนะครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งฟักนะครับ เป็น ฟักหรือหมากน้ำนะครับหมากน้ำ ทางบ้านผมเรียกหมากน้ำนะครับทางอุบลนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าลูกเขาใหญ่เด้ส่ำใดนะครับ ผมปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวไปตามมาเลยครับ ตามมาเบิ่งครับบัดนี้ก็คือเบิ่งเบิ่งอันนี้คือเครือมันนะครับ นี่คือเครือฟักนะครับ หรือบางน้ำนะครับ อันนี้ยอดปลายสุดไปแล้วนะครับ ก็ผมมาขึ้น ตามนี่นะครับ ฟับนี่ครับสามลูกครับตอนนี้มีอยู่สามลูกครับ สามลูกค่อนข้าง สวยงามเลยนะครับใหญ่นะครับ กินกะรสชาติคล้ายๆฟักกันแหละครับ ก็เอาไปลวกเอาไปแกง ไปหนึ่งกินก็ได้นะครับ นะครับ ผมก็สิปล่อยให้เขาไปไปตาม รั้วนะครับ ผมเฮ็ดให้เขาไป นะครับ ยามกดมาเลยนะครับ ตามกันมา ปุ๊บปุ๊บ ตามกันมาเลย นะครับ อันนี้คือไต่มานะครับ ตามรั้ว เออก็สิออกไปด้านนี้นะครับ มาเบิ่ง ว่าผมปลูกจากต้นนะครับ ผมปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ผมปลูกแค่ต้นเดียว ได้ออกให้ออกลูก จริงๆแล้วมันออกหลาย แต่ว่าผมเอาไว้แค่เจ็ดแปดลูกนะครับ นี่ก็อีกลูกหนึ่งด้านสาม ด้านนั้นสามสี่ลูกนะครับ ด้านนั้นสี่ลูกนะครับ ที่เราเห็นด้านนั้นสี่ลูกแล้วนะครับ อันนี้ลูกที่ห้า ครับมีลูกที่หกนะครับ ผมเอาไว้เจ็ดลูกเมื่อวานนี้ผมให้ หมูไป ลูกหนึ่งนะครับ เอาไปเป็นแกงกินนะครับ นี่ครับ แล้วก็ย่าวไปด้านนู้นนะครับผมลูกหนึ่งมันอยู่ด้านมุมด้านนู้นนะครับ ผมเอาออกไปแล้ว นะครับให้ให้หมูไปแล้วนะครับ มาที่นี่ก็มาเบิ่ง ว่าต้นตอมาจากไสนะครับ นี่คือ อ่าเครือนะครับ เครือของ ฝักนะครับค่อนข้างที่ใหญ่นะครับนี่ เข้ามาด้านชื่อลงมา นี่ครับนี่แค่นี้เองนะครับนี่ครับ นี่คือ จุดเริ่มต้นนะครับนี่ไล่เข้ามานี้ ครับนี่ครับ เครือใหญ่นะครับ มีเครือเดียวนะครับนี่ครับเบิ้งเบิ้งเครือนะครับใหญ่ใหญ่ เกือบเครื่องแขนผมนะครับ นี่ เป็นเครือเดียวนะครับเบิ้งลูกไปทีนี้เดี๋ยวเขาเบิ้งหน่วยนะครับมาเบิ้งหน่วย เห็นไหมครับ อ่าอยู่ประมาณสามโลกว่านะครับสามสามโลน่าจะสามโล อ่ะสามโลสี่โลนี่นะครับ นี่ครับอีกหน่วยหนึ่ง ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ กะ โอเคสำหรับมื้อนี้นะครับพาเบิ่ง หมักฟักซำนี้ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหน้า นี่คือด้านหน้าสวนนะครับด้านหน้าสวนเป็น ติดกับถนนนะครับเป็นสวนเกษตรนักรบนะครับ ด้านหน้าสวนนะครับ ครับ อ่ะโอเคครับสำหรับมื้อนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งอย่างอื่นอีกนะครับ มื้อนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็รอติดตามคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ